มาครับพี่น้อง มื้อนี้ออกไปสวนดอกไม้เนาะ เห็นยอดผักบุ้งงามงามครับ ก็สิเก็บผักบุ้งไว้ผัดคือเก่าแล้วมื้อนี้ นี่ครับ ได้หลายเติบอยู่ งามคักครับ นี่ก็สิเป็นบรรยากาศป่าดอกไม้นะครับ บ่แม่นของผมดอกของเพิ่น <laughs> มาลักผักบุ้งเพิ่นซื่อๆ <laughs> เอาได้มาแล้วก็สิเอามาล้างครับบัดนี้ ล้างสีหลายๆน้ำจักหน่อยนะครับ มันเป็นดินเป็นตมนะครับ ล้างแล้วแล้วผมก็สิใส่จานไว้ครับ ได้หลายเติบอยู่ที่พี่น้องล้างแล้ว จานบางไงพวกนั้นเนี่ย ก็ได้แล้วครับผักบุ้งเฮาบัดนี้ก็สิมาปรุงนะครับ กระเทียมครับ ทุบกระเทียมใส่เข้าไปครับ ต่อด้วยพริกสดครับ พริกสดก็สิทุบคือกันครับ ก็สิใส่สีหลายๆเด้อครับจะได้รสจัดๆ แล้วก็สิใส่น้ำเปล่าลงไปครับ เวลาผัดมันจะสิได้มีน้ำเนาะ ก็สิเปิดแก๊สข้างกระทะรอครับให้มันร้อน ก็สิมาปรุงใส่ซอสหอยครับ ซอสฝาเขียวครับ น้ำปลาครับผม แล้วก็สิใส่ชูรสครับ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายครับ ก็สิตัดหวานจากใส่น้ำตาลจักหน่อยหนึงเนาะ กระทะร้อนเราก็สิใส่น้ำมัน รอน้ำมันร้อนจักหน่อยหนึงครับบัดนี้ สังเกตว่าน้ำมันร้อนแล้วก็สิเอาผักบุ้งลงไปผัดครับ ใส่เลยครับ จดจัดปัดบึ้มครับ <laughs> หลายบ่หลายก็ล้นกระทะนะครับ ผัดไปเรื่อยๆครับให้มันยุบจักหน่อยนึงนะครับ มันจะสิสลดลงยุบลงนะครับ จากล้นกระทะก็สิเหลือน้อยเดียวแล้วบัดนี้ ผัดไปครับพี่น้อง ที่สังเกตเบิ่งก็น้ำก็สิพอดีเนาะ มีน้ำคุกคิกคุกคิกหน่อยนึงครับ พอผัดสลดแล้วครับก็สิชิมเบิ่งเนาะ ขาดรสอย่างเดียว พอดีครับโอ้แซ่บบ่แซ่บก็ไอใส่พุ่นแล้วครับ <laughs> ครับผัดไปรอผักสุกครับผมคนๆไป ผมก็สิชิมเบิ่งว่าผักบุ้งมันสุกหรือยัง สุกครับพี่น้อง ไอคือเก่า แล้วเราก็สิปิดแก๊สครับผมใส่จาน นี่ครับผักบุ้งเรา เรียบร้อยครับผัดผักบุ้ง